รีวิวชีวิตคุณแม่หน่อยค่ะสำหรับตอนนี้เห็นบอกว่าแบบใช้ชีวิตความเป็นคุณแม่แบบคุ้มมากสำหรับพี่ฝน
ค่ะ ค่ะ คือเมื่อตะกี้แบบง่วงมาก
<laughs> ยอมรับเลย
เพราะนอนน้อยเหรอคะคุณแม่นอนน้อย
เออ คุณแม่นอนน้อยแต่นอนหน้านะคือ
เออ อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเวลาสุดท้ายที่ปั๊มนมแล้วเริ่มหลับคือ4 ทุ่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเนี่ยคือตื่นตลอด แล้ว 4 ทุ่มก็ไม่ได้นอนยาวใช่ป่ะกว่าจะปั๊มเสร็จก็5
อืม
ทุ่มเสร็จแล้วก็ต้องตื่นมาปั๊มอีกทีตอนตี 1แล้วก็ตี
อืม
4เสร็จแล้ว ก็จะตี 5ก็จะเอาลูกมาเข้าเต้า
อ่า
เพื่อที่6 โมงเช้าจะปลุกทาเลียเพื่อเอาทาเลียไปโรงเรียน
เออ
แล้วรูทีนเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมา5 เดือนแล้วอะ
อ่า
ทุกวันนี้คือแม่คือยังไงคะมีความแบบว่า
ยัง
ก็
เบลอนิดนึงไหมคะแม่
อะไรอย่างเงี้ยเวลาใครพูดอะไรก็จะแบบฮะฮะฮะ
ฮะ
แล้วก็แบบอายมากบางทีนั่งคือเอาเป็นว่าถ้าขับรถอะขับได้แต่ไกลไม่ได้ถ้าไกลปุ๊บนั่งตีตัวเองตลอด แล้วแบบพอต้องให้นั่งโฟกัสอะไรก็จะแบบ
เบลอแม่
มันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
พี่ฝนยังปรับตัวอยู่เหรอคะกับลูกสอง
เออ เพราะเราลูกสองแล้วแต่ว่าการปรับตัวเนี่ยมันยากกับคนแรกยังไงบ้าง
แล้ว
คือการที่มีลูกคนที่สองเราเข้าใจว่าเด็ก process ของการเติบโตของเด็กเป็นยังไงเราไม่ตื่นเต้นละ เราพอจะรู้แล้วแต่ความเหนื่อยมันก็ยังเหนื่อยอะมันหนีไม่พ้นนะมันจะแบบ ไม่เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออลูกลูกไม่ได้ด้วย
ลูกเรา ลูกเรา ลูก
มันจะแบบช่างมันเถอะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ป่ะแล้วก็แบบก็แล้วลูกคนโตเนี่ยมันให้นมตัวเองมาถึง2 ขวบ
ค่ะ
ทีเนี้ยพอมาเป็นคนเนี้ยฝนก็ plan ว่าตอนแรกจะแบบ สามีก็แบบน่ารักมาก6 เดือนก็พอเธอไม่ต้องเครียดเนี่ยจะ6
อ่า
เดือนแล้วยังปั๊มนมอยู่เลยอะแล้วมีความรู้สึกว่าแบบอยากให้เขาถึงขวบนึงพอถึงขวบนึงเสร็จถ้าวันหนึ่งเขากินวันละ8
อ่า
ออนซ์ปั๊มต่อไปก็ได้นะมันก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่าง
อ่ะ
คือใจมันทิ้งไม่ได้เนอะ
เงี้ย ใจมันทิ้งไม่ได้เพราะว่าน้ำนมแม่มันมีเม็ดเลือดขาวแล้วเดี๋ยวเด็กก็ป่วยเดี๋ยวเด็กก็ป่วยแล้วลูกฝนเนี่ย2 เดือนครึ่ง ยังไม่ถึง2 เดือนมันก็เป็นฟลูเอติดจากพี่2 เดือนครึ่งก็เป็นโควิดติดจากแม่
อ่า
นึกภาพบอกว่าคือพอเราไปทำงานกลับไปเราก็ไม่รู้เราเอาอะไรกลับไปบ้างไงเขาก็เป็นโควิดแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะเจ็บของ
ตอนนี้ 5แล้วค่ะสิ่งที่เราทำหลังจากนั้นเขายังสตรองอยู่สิ่งที่เรามอบให้เขาได้ก็คือแบบ
5 เดือน ค่ะ
น้ำนม
น้ำนมอ่ะเราก็หวังว่าไอ้เม็ดเลือดขาวของเรามันจะทำให้เขาไปสู้โลกได้เพราะ
ให้เขาเป็นภูมิเขาใช่ไหมคะ
เราก็ ใช่เราก็คิดอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบถ้าอีกหน่อยเขาโตขึ้นมาผมกินนมแม่กี่เดือน
เดี๋ยวไม่เท่ากันเหรอ
อ่า
เดี๋ยวไม่เท่ากัน
เดี๋ยวไม่เท่ากันทำไมพี่ได้สอง
กลัวลูกหน่อย
กลัวลูกหน่อย
เออ
เออ
กลัวลูกหน่อย
พี่เขาเป็นไงบ้างเห็นบอกว่าตอนนั้นเขาชอบเล่นกับน้องเลยฮะ
คือทาเลียเนี่ยเขาชอบเล่นกับน้องมากเขาเป็นคนที่อยากมีน้องมากแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขาก็จะไม่มีวิธี เขาเรียกอะไรอะประมาณว่าแบบ
แรงไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย
ทะนุถนอมเนาะ
ทะนุถนอมบางทีเงี้ยเอาเจคอบมาแบบฝึกคว่ำฝึกหงายทาเลียนึกจะเล่นทาเลียก็กระโดดข้ามเจคอบไปเลยอีแม่ก็
อ่า ค่ะ เออแม่ก็ตกใจ
ตกใจ
ตกใจ
นึกภาพออกว่าเสร็จแล้วคือเวลาทาเลียกลับมาที่บ้านเราก็จะได้ยินเสียงทาเลียอยาทาเลีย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 จนทาเลียก็แบบ
เออ งงว่าเอ๊ะจะต้องเล่นยังไง
งงเอ๊ะ
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆคือเขารักแล้วทุกเช้าอย่างเงี้ยเวลาปลุกไปโรงเรียนอ่ะเราก็แบบ6:30ก็น่าจะโอเคละเดี๋ยวนี้ก็มีพิธีรีตองขึ้นมาอีกต้องอุ้มเจคอบก่อน
ค่ะ อ่า
พอคนอื่นอุ้มเยอะๆเขาจะใช้คำนี้หนูยังไม่ได้ถือน้องเลย
อ่า
ยังไม่ได้ถือ
หนูยังไม่ได้ถือน้องเลยอะไรเงี้ยบอกอุ้มอุ้มคือเขาต้องอุ้มก่อน
ความ
แล้วค่อยไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
ความยากง่ายแล้วแบบลูกชายหญิงมันยากยังไงพี่
เอาพี่ไม่รู้ว่าเพราะว่าเจคอบคือเราไม่ได้เป็นลูกชายคนแรกแต่ moment ที่เราเห็นลูกสาวอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันทนุถนอมมันผู้หญิงอะ
อืม
อืม
แต่พอมันเป็นผู้ชายปุ๊บมันรู้สึกแบบมันทนุถนอมแบบแต่มันแบบ
แมนแมน
มันเป็นผู้ชายอะนึกภาพออกว่า
ค่ะ
ก็เลยคิดแบบพอเราเห็นเด็กผู้หญิงเราก็จะแบบโหโตมาจะโดนทำร้ายยังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นเด็กผู้ชายเราก็จะแบบ เฮ้ยมันต้องสู้มันคนละ
สู้สิ
อยากให้แข็งแรง
feel นะ ใช่เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าความทะนุถนอมเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ยังงองแงแงหน้าหัวก็มันทะนุถนอม ในจุดที่เขาเป็น baby แต่ยังนึกไม่ออกว่าถ้าเขาโตขึ้นมาเรา
ถนอมยังไง
จะทะนุถนอมยังไง
คุณสาช่วย support ยังไงบ้างคะพี่ฝน
รอบเนี้ยพี่ชัดเจน
อ่า
คือรอบแรกเนี่ยพี่เอาเข้าเต้าตลอดไม่รู้ว่าใครมีลูกบ้าง
อ่า
ไม่มี
คุณแม่ที่เข้าเต้าตลอดเนี่ยจะไม่มีเวลาพัก
ไม่มี
เออ
ค่ะ
มันแงะทีคนก็อุ้มมาให้ละไม่รู้เป็นอะไรปวดท้องหนาวหรือเปล่า
อ่า
แต่กินก่อน
ไม่รู้
แต่กินก่อนเออแงะ
เอามาให้ก่อนแต่ทีเนี้ยคนเนี้ยพี่คือตั้งใจว่าจะให้ขวดเยอะกว่าเต้าเนื่องจากว่า ทาเลียเขายังต้องการพี่อยู่ถ้าสมมติเราไปเข้าเต้าตลอดพี่กลัวลูกไม่ get
อ่า
แล้วพี่ก็พูดกับทุกคนแล้วว่าโอเคมีลูกตอนอายุมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ทุกคนช่วยกันเลี้ยง
ช่วยใช่ไหมคะ
ขอมาก็ต้องช่วย
ช่วยใช่ไหม
ใช่ขอให้ทุกคนช่วยกันเลี้ยงมันฉันจะมานั่งอุ้มคนเดียวไม่ได้
ด้วย
เออ
ตอนกลางคืนกะสามีเพราะว่าแนนนี่เขาดูแล
อ่า
daytime ไป
เออ
เราจะได้ออกไปทำมาหากิน
เออ
ใช่ไหมให้เขาได้นอนอย่างเต็มอิ่มพี่ไม่ทำอะไรอยู่แล้วเพราะพี่มีหน้าพี่ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
ปั๊มนม
แต่ถ้าลูกตื่นแอะกลางคืนขวดรออยู่ไว้แล้วอุ่นแล้วเอามาป้อน
เออ
เขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกเกิดนะแล้วเขาก็พูดว่าทำไมฉันลืม moment นี้ไปได้นะ
คุณสา
ตาลืม
เอาไปคืนที่ไหนได้บ้างเนี่ย ตอนเดือนแรกอ่ะจะคืนลูกอย่างเดียวเลย
อ่า เออ
สุดท้ายแล้วแบบจะปิดจ็อบที่สองคน
สองคนค่ะจบที่เนี้ยค่ะเพราะว่าจำได้ว่าพอหลังจากเดือนแรกไปเนี่ยเขาก็อยากที่จะแบบ
คนน่าจะพอแล้วล่ะ
เหมือนกับอยากจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกนอนยาวให้มากที่สุด
ค่ะ
คือแบบจะหักดิบอย่างเดียวอ่ะจะหักดิบให้นอนยาวอย่างเดียว เราก็แบบว่าเฮ้ยลูกมันเพิ่งเดือนเดียวเองใจเย็นๆแต่ว่าพอหลังจากที่เราแบบศึกษากันมาหลายๆเล่มแล้วเนี่ยนะคะ ตอนกลางวันให้อิ่มให้มากที่สุด กลางคืนเขาก็จะเริ่มตื่นน้อย ตอนนี้เขาตื่นแค่รอบเดียว
โอเคก็แม่ก็สบายขึ้นนิดนึง
ไม่แม่ก็ปั๊มนมสองรอบ
แม่ก็ทำหน้าที่
เหมือนเดิม
พอบางทีแม่หลับปั๊มนมได้น้อย ในนี้ก็จะเดินมาบอกว่า พี่ฝนนมจะหมดแล้วนะ
เออก็ต้องมาปรับอยู่ดีอ่ะอ่ะ
ตามอีก
เอออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถามแยบนิดนึงล่าสุดน้องทาเลียขึ้นเวทีเดินแบบเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ รอบที่สอง
รอบที่สองอ่ะ
รอบที่สองค่ะ ก็
ดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะดี
คือเราเขาไม่เด็กไม่ตื่นเต้นรอบแรกเนี่ยคือเป็นครั้งแรกของเขาแล้วทางห้างเนี่ยให้
ค่ะ เออ
voucher เขา
ค่ะ
เป็นเงินใช้แทนเงินสดแต่ให้ไม่เยอะ
อ่า
เพราะว่าเรารู้จักกัน
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็บอกเขาบอกว่าทะเลียรถมันติดมากเลยหมามีว่าเรากลับไปเราไปไม่ทันนั่นคือครั้งแรกของเขาเขานั่งอยู่ในรถเขาก็บอกว่า
อ่า
ก็อดได้ตังค์สิมามี
อ่า
อันนั้นคือรอบแรก
ชอบทำงานอ่า
เสร็จแล้วเขาก็ happy มากหลังจากนั้นเขาก็เอาใช้ voucher ช้อปปิ้งของเล่น
ค่ะ เอารอบสอง
เสร็จ พอรอบที่สองเราก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนเดิมเลยนะลูกเขาบอกไม่เอาแล้วนะหมามี
อ่า
ทำไมอ่ะ ไม่เอาละเฮ้ยแต่ได้ตังค์เหมือนเดิมนะเออก็ได้
เออ
เสร็จพอเขาไปเดินก่อนเขาเดินเขาบอกว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
อืม
เนอ
เราก็เลยแบบเออ ไปเดินให้จบรับปากไว้แล้วตอนแรกก่อนออกจากบ้านเขาบอกเขาไม่อยากไป
ค่ะ
เราบอกรับปากคนแล้วยังไงก็ต้องไป
อืมให้มีความรับผิดชอบก่อน
เราก็เลยพูดอย่างนี้ใช่ส่วนจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าค่อยว่ากัน
เออ อืม
พอเสร็จพอไปเดินเสร็จปุ๊บเขาก็จบที่ตรงนั้นไม่มีอะไรแล้วรอบนี้ไม่ตื่นเต้นไม่รีบซื้อของเก็บเงินไว้ก่อน
เอาเก็บเงินไว้ได้เยอะกว่าเดิมไหมคะเงิน
พอเพิ่ง เท่าเดิมค่ะแต่คือเราเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วคุณยายก็ซื้อของให้เยอะ
เท่าเดิม โอ
มามีก็เลยบอ
้
อ๋อ
กว่าทะเลียมามีว่าพักก่อน
อ่า
เออเก็บไว้ซื้อคราวหน้า
อ่า
ทีเนี้ยหลังจากนั้นเราก็นึกว่าเขาจะจบ
ค่ะ
กลับมาถึงบ้านขึ้นไปเอากระโปรงมามีเดินทั้งวัน
อ่าโอ้โห
ติดใจเห
เดิม
อ้าว
รอคะ
เอ๊ะอันนี้ไม่น่าจะสุดท้าย
เออ
เอออันนี้น่า
แล้ว
อันนี้ไม่รู้แล้วล่ะแล้วแต่เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยากดันให้ลูกไปในทางนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่เขา
จะติดใจละ
แล้วแต่เขาถ้าเขาชอบเราก็ยินดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเขาชอบก็ยินดีไม่ห้ามมันห้ามไม่ได้ของแบบนี้
พี่ฝนแอบ
พี่ฝนขอนิดนึงค่ะขอเรื่องกระแสซีรีส์หน่อยเสียงตอบรับดีมากเลย
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะก็อยากจะขอบคุณหลายๆคนเรื่องกระแสซีรีส์มากๆ thank you ค่ะก็ได้รับคำชมเยอะก็รู้สึกว่าเออนานๆเล่นทีก็ดีเหมือนกัน
เราเล่นแบบจี๊ดซะด้วยสิพี่ฝนเออ
ไม่เพราะหลายคนแบบคิดถึงพี่ฝนแล้วกลับมาเห็นอีกทีนึงมันแบบดีใจอะไร
อยากกลับมาอีกไหม
ค่ะก็สัมผัสได้ว่าแสดงว่าคนคิดถึงอะค่ะก็จะพยายามจะ
เงี้ย อืม
ออกมาเล่นเรื่อยๆเพราะว่าลูกก็เริ่มโตตามลำดับแต่ว่าก็คงแบบ รับได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนดูแล้วเสียน้ำตาพี่ฝนเองมี
เออ
moment นั้นบ้างไหมคะ
ตอนเล่นน่ะมันต้องเสียน้ำตาแต่ตอนดูมันไม่เสียเพราะเราเช็คงาน
อ่า
อ๋อเราดูแบบเช็คงานมากกว่า
ใช่ใช่มัน ยากอะ ดูแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมซีนนั้นไม่มีเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเล่นไม่ดีเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยแบบประทับใจว่าพี่ฝนคือห่างไปนานแต่กลับมาอีกทีหนึ่งก็คือ
ใช่
ยังเหมือนเดิม
ฝีมือก็คือเฉียบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ต้นผู้กำกับอะค่ะแล้วก็ทาง Netflix เขาด้วยเพราะว่ามันเป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อน
อืม
แล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยน่าลองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจลุย
แบบเป็นมนุษย์มาก
เออเล่นเป็นมนุษย์หน้าไม่แต่ง
<laughs> เออ
แล้วสีผมก็จัดมาก
สีผมโอ้ได้ทำทุกอย่างที่แม่เออ
ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หลังจากนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นพี่ฝนอีก
อืม
ค่ะถ้ามีโอกาสมีเวลาโปรเจกต์ดีๆอะไรเงี้ยลุย
อืมก็แสดงว่าต้องเลือกบทเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ ก็คือเราจะต้องทิ้งลูกไปเล่นให้มันก็ต้องคุ้ม
อ่า
ต้องคุ้ม
อ่า ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆอืมฝากไว้โอเคค่ะ
คุ้มค่าสุดๆค่ะขอบคุณ
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ